เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยนะคะ หลังจากแฟนเพจอีซ้อขยี้ข่าวได้โพสต์คลิปเด็กชายรายหนึ่งเกี่ยวกับอาจารย์น้องไนท์บอกให้กลับไปตั้งใจเรียนดีกว่า เพราะโตมาจะได้รู้จักทำมาหากินและเลี้ยงชีพได้ และยังบอกอีกว่าพี่หนุ่มกรรชัยเขาไม่ใช่เพื่อนเขาเป็นรุ่นพ่อของเราแล้ว เราก็จะมาฟังคลิปบางช่วงบางตอนกันนะคะ คุณผู้ชม
เห็นคลิปและฝากบอกเด็กคนนั้นด้วยนะ ว่ากลับบ้านไปอ่ะตั้งใจเรียน ตอนโตมาจะได้ช่วยพ่อกับแม่หาเงิน อย่าว่าพี่หนุ่มอีกนะ เพราะว่าพี่หนุ่มอ่ะเขาเป็นรุ่นพ่อเราแล้วไม่ใช่เป็นเพื่อน กลับบ้านไปอ่ะ ตั้งใจเรียน พอโตมาก็ช่วยพ่อกับแม่หาเงิน จะได้มีเงินทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นนะ อย่ามาบอกว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าลูกพระพุทธเจ้าตัวเองเชื่อมจิตได้ เนี่ยที่ที่พูดเนี่ย เพราะว่าเกรงใจนะ อย่างน้อยห่างห่างกันประมาณหนึ่งปี
นี่พ่อสอนให้พูดแบบหรือพูดเอง
พูดเองครับ
ดูดูข่าวเหรอ
ดูข่าวครับ
หวังดีใช่ไหม
หวังดีครับ
อ่ะฝากบอกเขาหน่อยว่าอ่ะฝากบอกพี่เขาหน่อยว่าให้เขาไปทำอะไรบ้างอ่ะอยากพูดอะไรพูดไป
ฝากบอก ฝากบอกว่าโตมาให้ตั้งใจเรียน แล้วพอโตมาปุ๊บ จะได้แบบมีเงิน มีเงินไปซื้อบ้านซื้อข้าว มีเงินซื้อรถทำงานได้ดีครับ
งานนี้ทำเอาพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัยไม่รอช้าพูดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าได้เห็นคลิปแล้วขอบคุณน้องในคลิปมากๆ อยากให้น้องติดต่อกลับมา เพราะพี่หนุ่มมีของขวัญจะมอบให้ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ ข่าวสารเรื่องราวต่อไปจะเป็นอะไรเรามาติดตามลุ้นกันนะคะ สวัสดีค่ะ